สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็พบกับเจนแต้มกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็อาจจะพูดเบาๆหน่อยนะคะเพราะว่าแบบเจนก็ไม่อยากรบกวนคนข้างนอกเนาะก็วันนี้นะคะก็มีของฟรีมาแจกใหม่อีกแล้วนะคะ ทุกคนเป็นแว่นตา FR นะคะ บอกเลยนะคะ ทุกคนว่า อันนี้ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะแล้วเจนมีข่าวดีจะมาบอกด้วยนะคะ ทุกคนว่า item UGC เนี่ยเขาแจกฟรีใน map แล้วนะ อย่าลืมไปรับกันได้นะ คือเจนไม่ได้สอนทำนะคะทุกคนเพราะว่าแบบการทำ item UGC หรือการที่จะรับมันก็จำกัดแล้วแบบมันก็แบบคือเหมือนว่า ก็แจกในเวลาพวกแบบ ตี 2ตี 4อ่ะซึ่งเจนก็ไม่มีเวลานะ บางทีหรือไม่ก็แบบเจนก็ ไม่ว่างนะคะ เรียนอยู่นะคะ ทุกคนนะ ซึ่งเจนก็ไม่มีเวลามาทำกับเขาเนาะเจนก็เลยไม่ได้ทำนะทุกคนถ้าใครอยากรับของฟรีแบบ Limited UGC ก็ไปดูช่องพี่โพนี่กับพี่แป้งชมเอานะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะเจนก็จะมาสอนรับแว่นตา FR นะคะ ทุกคนนะบอกเลยนะ ว่าอันนี้เท่มากแต่ว่าก็ยังไม่ได้ได้รับภายในวันเดียวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็จะรอดูไปอีกทีนะคะ ทุกคนโดย map ที่เราจะเข้ามาเล่นนะคะ คือ map นี้เลย iHeartLand Radio Star Simulator นะคะ จริงๆแล้ว map นี้เนี่ยเขาเคยแจกของฟรีแล้วนะคะ เป็นหัววิทยุนี่เลยนะคะ ตรงข้างหน้าเลยนะที่เห็นอยู่เนี่ยทุกคนแล้วก็แบบคือเจนอะไปรับมาแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าเจนไม่ได้ทำคลิปนะ item นี้ก็รับยากพอสมควรนะเจนคิดว่าแบบจะรับครบ5ตัวแล้วจะได้เลยนะตอนแรกแต่ว่าเจนเข้าใจผิดนะคะ มันต้องปลดล็อกประตูก่อนด้วยนะคะ ทุกคนนะแต่ว่าอันนี้เจนก็รับมาแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะจะมารับเป็นแว่น FR นะคะ ทุกคนนะเมื่อกี้ก็พูดผิดนิดหน่อยลิ้นพัน ทุกคนก็จะเป็นไงก็เข้าเกมไปเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะบอกว่าทำไงนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะ ทุกคนเขาจะให้ล็อกอินทั้งหมด 7 วันนะคะ ซึ่งเจนบอกแล้วว่ามันจะไม่ได้รับภายในวันเดียวนะคะ ต้องรอไป 7 วันนะคะ แล้วก็มารับของเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนนะ ซึ่งอันนี้เป็นอีเวนต์นะคะ ก็กด go now ไปได้เลยนะคะ ทุกคนนะ เมื่อเราเข้ามาในอีเวนต์แล้วนะคะ ให้เข้ามาตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาในแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเขียนว่า FR เนี่ยเหมือนจะเป็นบ้านนะคะ ทุกคนนะซึ่งให้เรามาตามหาตัวอักษรนะคะ ทุกคนซึ่งส่วนใหญ่ตัวอักษรเนี่ยก็จะอยู่ชั้นบนนะคะ ก็จะมีตรงระเบียงแล้วก็บนหลังคาอะไรด้วยนะคะ ซึ่งเราก็เจอหนึ่งตัวแล้วแต่เข้ายังไงเอ่ย อ๋อเข้าด้านนี้นะคะ ทุกคนนะมาเลยนะคะ ทุกคนมาเก็บตัว L ก่อนเลยนะคะ อย่างแรกนะ แล้วก็ข้างบนเจนก็จะเห็นมีตัวอื่นอยู่ด้วยนะเนี่ยเหมือนมีนะเห็นไหมตัว R เนี่ยข้างบนน่ะเราเดินมาตรงนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะเจอตัว O นะคะ ลงบันไดมาจากข้างล่างนะคะ อันนี้คืออยู่ชั้นล่างแล้วนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็เรามาตรงด้านนี้นะคะ เดี๋ยว อ๋อแถวแถวนี้นี่แถวแถวนี้นี่อ๋อนี่ไงทุกคนเข้ามาในห้องนี้ก็จะมีตัว I นะคะ ทุกคนนะ ซึ่งถ้าเจนสอนงงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทุกคน โอเค ทุกคนตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าแบบไอตัวด้านบนมันรับยังไงไอตัวบนหลังคานั่นน่ะ ก็งงอยู่นะคะ ว่ารับยังไงจริง ๆ แล้วมันต้องใช้แบบต้องใช้ของช่วยนะ ต้องใช้ไอ้สเก็ตบอร์ดอะไรนี่ปะตรงนี้เนี่ยทุกคน เนี่ยตรงนี้เลยนะคะ แป๊บนึงนะแล้วทำไม อ๋อ นี่จริงๆแล้วเราก็ขึ้นได้เองนะเนี่ยทุกคนเนี่ย เราขึ้นได้แล้วเราใช้ทำไมอะแต่จริงๆแล้วจนไม่มีนะทุกคนนะ นั่นแหละนะ ตัว R อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเก็บมาเลยนะคะ จริงๆเราปีนต้นไม้ขึ้นมาได้เราไม่ต้องใช้นั่นหรอกนะทุกคนนะ จริงๆเราใช้ก็ดีนะคะทุกคนแต่ว่าเราแบบเรากดไม่ได้นะ นี่นะคะ ตัว F ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเลยนะทุกคนนะ เราก็มาดูตัวนี้นะคะ ตัวอะไรนะ ตัว A กับตัว D นะ ตัว A มันจะอยู่ในห้องที่มีโต๊ะสนุก นี่ไงตัว A อยู่ห้องนี้นะคะ ทุกคน แล้วแบบแสงนี่คือจ้าตาจัดๆนะทุกคนเข้ามาทางนี้นะ เราเข้ามาทางนี้แล้วนะ อันนี้ห้องน้ำไม่เกี่ยวนะทุกคนนะ เราเข้ามาทางโต๊ะสนุก โต๊ะสนุกอยู่ด้านไหนด้านนี้เปล่า ห้องนี้หรือเปล่าเนี่ย ก็ใช่นะคะ ทุกคนห้องนี้นะ เราให้เราเดินลัดมาตรงนี้นะ อุ๊ยทำไมแสงมันจ้าแบบนี้อ่ะ มันมีวิธีปิดไฟไหมเนี่ย นี่ไงตัว D อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันแรกนะคะ ทุกคน แล้วก็ทำแบบนี้ทั้งหมด 7 วันนะคะ ทุกคน แต่ไม่รู้ว่าอีเวนต์มันจะเหมือนกันหรือเปล่านะ เวลาให้ทำเนี่ย โอเคนะคะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเจนแต้มด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย